สนับสนุนโดย True Value Home and Outdoor Living
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านช่างทางสถานีโทรทัศน์ New Vision ค่ะ อยู่กับดิฉันรัตนันสิริวลีสุนิธิ และอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งนะคะวิศวกรโยธาที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับรายการของเราค่ะจะสดทุกวันพฤหัสเวลาบ่ายสามโมงนะคะยังไงแล้วก็รอติดตามชมกันได้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันในเรื่องของสีทาบ้าน
ครับ
ว่านอกจากการเลือกเฉพาะเฉดสีที่เราชอบแล้วยังมีวิธีการเลือกอย่างไรนะคะให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้ถ้าติดตามชมรายการของเราค่ะก็จะทราบรายละเอียดของสีมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว
อืม ครับ อืมคือเมื่อก่อนเลือกสีเนี่ยเราเราจะเลือกเองคือคือคือเจ้าของเนี่ยต้องต้องใส่ความชอบไปก่อนแต่ว่าอย่างนี้มันเราบางทีมันจะไม่สวยไงต้องพึ่งพาสถาปนิกนิดหนึ่งเนี่ยคือสถาปนิกจะเลือกอย่างโครงหลังคาเขาจะเลือกเลียนแบบหลังคากระเบื้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือสมมติว่ากระเบื้องเราสีแดงนะแล้วบ้านทรงนี้อย่างเงี้ยควรจะให้สถาปนิกชี้นำคือคนที่คือเราอะชอบความชอบใส่เข้าไปทีหลังนะแต่หมายถึงว่าความเหมาะสมกับรูปทรงบ้านเนี่ยเลือกก่อน
อืม ค่ะ อืม
อ่าบางทีเราอาจจะเลือกเลือกสีโดนแต่ว่ามันไม่โดนเฉดสีไง
ไม่โดนเฉดสี
หมายถึงว่าบางทีสถาคือสถาปนิกจะแนะนำเฉดสีได้ดีเหมือนเราแต่งตัวเราแต่งตัวตามสไตล์คือความชอบใช่ไหมน้องพลอยชอบสีสีน้ำเงินน้ำเงินใส่เข้าไปแต่มันออกมา
ค่ะ
มันเหมือน มาคนละประเทศเลยอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าสถาปนิกจะบอกได้ว่าสีไหนที่เหมาะสม
ใช่ครับ match กันใช่มัน match กันแล้วมันดู
ออกมาแล้วจะดูสวย
ดูดีดูดีคือเหมือนเราใส่หมวกรองเท้าอะไรให้มันรับกันเนี่ยเหมือนถ้านักออกแบบดีอ่ะเขามันจะ
อืม
match กัน
ค่ะ
บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ยอมเปลี่ยนสีหลังคาก็มีนะ
ค่ะ
คือเช่นหลังคาสีสีน้ำเงินก็น้ำเงินหมดเลย
ก็คือหมู่บ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้นะคะอาจารย์ถ้าสีอะไรก็จะสีเดียวกันทั้งหมู่บ้านเลย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาเลือกมาแล้วเขาคำนึงถึงความสวยงามโครงการด้วยไง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะเลือก สีเขียวของหลังคาไม่ได้
ค่ะ
หรือเราอยากจะเลือกทาสีบ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับเหมือนถนนราชดำเนินเหมือนถนนสายบางสายที่ของราชการเนี่ยอนุรักษ์ไว้เลยนะ
อืม ค่ะ
บางเมืองในภูเก็ตเนี่ยอนุรักษ์สีด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
นั้นวันนี้คือ บ้านเราจะสวยด้วยสี
ใช่อาจารย์คะหลักๆแล้วสีเขาแบ่งประเภทกันยังไงบ้างคะอาจารย์
นะ ครับ คือถ้าแบ่งให้ดูรูปนี้ก็ได้สีที่จะแบ่งหลักๆคือสีข้างนอกกับสีข้างในคือสีภายนอกกับสีภายใน
อื
สีภายนอกเนี่ยทนแสง
ม
ยู วี นะครับทนแสงอาทิตย์ได้ดีสะท้อนแสงได้ดีให้ดูจากรูปนะครับจะเห็นว่าสีภายนอกนั้นเมื่อก่อนบ้านมีไม่กี่สีเดี๋ยวมาดูบ้านยุคใหม่
ค่ะ ค่ะ
บ้านยุคใหม่จะมีหลายสีเหมือนผู้หญิงเขียนคิ้วละเขียนคิ้วเขียนตาเขียนปากเขียนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้เข้าไปดูในรูปแล้วจะรู้ว่าบ้านนั้นไม่ได้มีสีเดียวแล้ว
อืม มีการเล่นสีเข้มสีอ่อน
เห็นไหม นะฮะ อ่าอันนี้คือ สีวัสดุก็มีส่วนอย่างเช่นประตูหน้าต่างเดี๋ยวนี้เขาทำสีมาแล้วนะอย่างวงกบอลูมิเนียมทำสีขาวนะอันนี้เป็นความต้องการที่เจ้าของเลือกตั้งแต่ทีแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยควรระบายสีในคอมพิวเตอร์ก่อน
ค่ะ
แล้วดูด้วยกัน ว่าท่านชอบไหมไม่ชอบจะได้เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับอันนี้ถูกเลือกโดยสถาปนิกมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ความสวยและในที่สุดก็ ลงท้ายด้วยความชอบของเจ้าของบ้านนะฮะ คือบ้านเนี่ย โดยทั่วไปทำเนี่ยออกมาเหมือนกันหมดแต่อย่าลืมในบ้านเราเดี๋ยวนี้วัสดุที่มันมีสีอยู่แล้วเช่น ประตูหน้าต่างมีสีอยู่แล้วไม้ฝามีสีอยู่แล้วไม้ฝาสำเร็จรูปนะครับเชิงชายมีสีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกให้มันแมทกันจะเห็นว่าบ้านเหล่านี้อันนี้นะครับ
ค่ะ
เหมือนคนเขียนคิ้ว นะส่วนใดที่นูนก็เลือกสีอย่างนี้ไปสมมุติถ้าเราเลือกเองเราอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นการออกแบบโดยสถาปนิกนะครับ สิ่งที่มันมีสีอยู่แล้วคือกระจกอลูมิเนียมมีสีอยู่แล้วกระจกเขียวตัดแสงมันออกสีเขียวนิดๆประตูหน้าต่างมีสีอยู่แล้วนะครับสีขาวนวลเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมอบสี
ค่ะ อืม
บันไดกระเบื้องพวกนี้มีสีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับฉะนั้นอันอื่นเนี่ยใส่แล้วกลมกลืนนะฮะ
แต่อันนี้ดูๆแล้วจะเหมือนกับว่าเป็นการเลือกสีไปในโทนโทนเดียวกัน
นะ ไปในโทนเดียวกันเดียวกัน คือถ้าเราเราเลือกแบบเราเนี่ย มันก็จะออกมาไม่สวยแต่เปิดที่เห็นทั้งหมดเนี่ยถูกเลือกโดยโดยสถาปนิกนะ
ค่ะ
สถาปนิกจะนำก่อนแล้วถ้าท่านจะอะไรบางทีเราชอบ บ้านสีชมพูเนี่ย
ค่ะ
มีคนทำแต่อย่างนี้ให้เราบอกความชอบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอาตรงไหนชมพูได้บ้างไม่ใช่ชมพูทั้งหลังนะฮะอย่างเงี้ย ยังไงต้องเลือก ก่อนที่เขาจะทาจบนะ จะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยก่อนนั่งร้านลง
อืม
คือบ้านเนี่ยมักจะตั้งแค่นั่งร้านประมาณนี้นะครับแล้วช่างก็จะทาสีไปเกาะไปตรงนู้นตรงนี้นะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเมื่อเขากลับไปแล้วเนี่ยเอาคนนี้เล่นยากแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะไม่มีนั่งร้านนะครับบ้านสองชั้นก็มีความสูงอยู่แล้วนะเนี่ยอย่างเช่นลูกกรงอันเนี้ย แต่เดิมก็เป็นสีน้ำตาลเจ้าของบ้านขอเปลี่ยนเป็นสีขาวก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปไม่ได้เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ควร
อืมเขาก็จะแนะนำเรา
อะไรเงี้ยนะ แนะนำเราครับนะเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเนื่องจากกระจกเนี่ยกระจกอลูมิเนียมเป็นสีขาวอยู่แล้วก็เลยใช้ได้ครับประมาณนี้นะ
ค่ะ อืม
บางทีสถาปนิกไม่ได้ขัดแย้งสมมุติข้างในอันนี้ก็ได้
อันนี้เป็นสีทาภายใน
ภายในภายในพยายามเน้นสถาปนิกจะบอกว่าให้เน้นให้สีขาว
ค่ะ
นวลๆเพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกแบบ เกิดน้องพลอยจะซื้อแบบหนังมาก็ได้ซื้อเป็นแบบตู้ลอยมาก็ได้ซื้อสีนู้นเพราะสีขาวเนี่ย
อืม
จะเข้าได้กับเฟอร์นิเจอร์ทุกสีทุกชนิดนะครับ
อืมจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายขึ้น
ครับ เดี๋ยวให้ดูในภาพนะฮะในภาพนี้จะมีอย่างเช่นตู้ลอยเนี่ยมันจะออกสีขาวๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เขาก็ขาวตู้ลอยก็ขาวพัดลมก็ออกแนวขาวๆประมาณนี้นะกระเบื้องเขาก็ขาวสีครีมครีม
อืม
อย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะทำง่ายแล้วข้างในเขาบอกพยายามให้สีสว่างเพราะว่าบางบางคนจะบอกว่าให้มันสว่างไว้ก่อนมันจะมองดูบ้านแบบกว้างขวางดีกว้างกว้าง
มันกว้างดูสบายตา
ส่วนไม้อย่าไปเปลี่ยนแปลงสีเขาเพราะไม้เนี่ยโดยธรรมชาติจะสีนี้ก็ให้เป็นสีนี้เขาโดดเด่นของเขาเรื่องไม้ครับ
ค่ะ ก็จะเคลือบเงาหรือยังไงก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นะฮะ อ่าอ่า อ่าแต่ให้มันเป็นไม้ไปให้เป็นออกเป็นไม้ไปเนี่ยอย่างเงี้ยหรือบางทีไม้ไม่ต้องการให้สีเข้มก็ได้นะเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม เป็นไม้แบบสีอ่อน
สีอ่อนก็ได้เดี๋ยวนี้สามารถสามารถใช้หมึกย้อมไม้
ค่ะ
ให้เป็นสีจางก็ได้สีแบบออกโบราณก็ได้ เวลาไม่ทาสีมีบ้านบางบ้านบางหลังนะดิบๆมีนะ
ชอบแบบดิบๆนะ
ดิบๆก็มีคือถ้าดิบๆเนี่ยมันต้องดิบทั้งหมดนะ สายไฟก็ดิบนะท่อร้อยสายไฟก็ดิบแต่วิธีดิบของเขาเนี่ยจะดิบแบบ มีศิลป์เนี่ย
อืม
คลาสสิกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทาแล้วปล่อยไว้นะเขาจะทาน้ำมันเคลือบหินอะไรพวกนี้ไว้นะ
ค่ะ
ดิบๆคือ อย่างนี้ ดิบไม่ได้เพราะว่าพอลงสีรองพื้นคือบ้านลักษณะนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ดิบนะฮะคือสมมติว่าบ้านเราเนี่ยกำหนดไว้ทาสีวันนี้คืนนี้อยากให้ดิบไม่ควร
อืม ค่ะ
เพราะมันไม่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะฉะนั้นควรจะดิบก็ดิบตั้งแต่แรกนะหมายถึงว่าเป็นแบบบ้านสไตล์บาหลีอย่างเงี้ยไม่ทาสี
อืม อย่างนี้สีที่ใช้ภายในกับภายนอกใช้สลับกันได้ไหมอาจารย์จะมีผลอะไรหรือเปล่า
ครับ มีผลเพราะว่าสีภายในมาทางนอกไม่ได้เพราะไม่ทนแสงอาทิตย์ไงไม่ทนแสงยู
อืม
วี นะฮะสีภายนอกถ้าไปใช้ภายในมันก็แพงไง
แพงก็คือใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าแพง
แพง ใช้ได้เหมือนกันแต่แพงครับแต่มีสีบางชนิดใช้ได้ทั้งในทั้งนอกนะนะก็มีนะฮะ
อ๋อ อย่างนี้เวลาไปซื้อมีวิธีสังเกตไหมอาจารย์ว่า
ครับ คือ
อันไหนกล่องไหนกระป๋องไหนที่เป็นภายในหรือว่าภายนอก
คือข้างข้างกระป๋องให้เขียนไว้ละ exterior กับ interior
อืม
exterior คือข้างนอกแน่นอนนะฮะและ
ค่ะ
interior ก็จะเป็นข้างในแน่นอนนะฮะก็คือราคาก็จะบ่งบอกได้เพราะว่าสีข้างนอกจะแพงกว่า
อืม จะแพงกว่า
จะแพงกว่านะคือเมื่อก่อนมีสีอีกชนิดหนึ่งคือสี ceiling paint คือสีพวกนี้เปิดไฟแล้วมันมันไม่สะท้อนแสงนะก็เรียกว่าสีฝ้าเพดานปัจจุบันนี้สีภายในเนี่ยทาฝ้าเพดานได้
ค่ะ อืม อื
โดยไม่ต้องเป็น
ม
ceiling paint โดยเฉพาะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเป็นสีไม่ให้สีไม่ให้สะท้อนไฟครับเนี่ยอย่างอันเนี้ย เนื่องจากรางน้ำบ้านหลังนี้ติดรางน้ำ รางน้ำสีของรางน้ำมันก็เป็นสีขาวเนื่องจากมันพ่นสีมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขอบบัวขอบกระจกพวกนี้มันแมทกันอยู่แล้วนะฉะนั้นจะเห็นว่ารางน้ำชนิดนี้ ก็จะมีท่อลงน้ำก็จะเป็นสีขาวเกาะข้างบ้านคือต้องให้สวยเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่สวยงามด้วยนะให้ดูตอนนี้ถ้าจะทำอะไรจะเปลี่ยนแปลงสีอะไร ช่างยังอยู่ช่างยังมีกระป๋องสีอยู่อย่างเงี้ยยังเก็บงานสีอยู่
ค่ะ
นะบางทีนิดๆหน่อยให้เขาเก็บงานสีซะ ยังได้ดูจะเห็นว่ากระจกอลูมิเนียมเนี่ยขาวขอบขาว
คอเป็นสีขาว
บัวนะฮะขอบบัวนั่นขาว
ซึ่งเป็นสีเดียวกับผนังข้างๆเลย
อ่าอ่าผนังข้างก็เป็นผนังตกแต่งเป็นสีน้ำตาลร่องที่เห็นเป็นร่องขาวก็เกิดจากเส้นร่องของสถาปนิกนะ
ค่ะ อืม
เส้นร่องที่สถาปนิกจะเป็นผู้กำหนดนะครับนะ
ค่ะ
จะกว้างจะยาวจะลึกเนี่ยเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นตัดทางสถาปัตยกรรม จะสวยนะคือท่านเลือกสี
อืมฮึ ค่ะ
ใส่ความชอบอย่างเดียวแล้วให้สถาปนิกเป็นผู้เลือก
ค่ะ
นะแล้วสถาปนิกจะบอกว่าไอ้ต้นนู้นนี้เราเห็นด้วยไหมนะฮะ
อืม
สถาปนิกเนี่ยไม่ขัดแย้งเราเสมอไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าวิธีการเลือกสีที่เหมาะสมนั้นนะคะมีวิธีการเลือกอย่างไรยังไงก็ต้องรอติดตามชมค่ะแต่สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะหรือว่าสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาใดๆของบ้านหรือว่าเรื่องสีของบ้านท่านนะคะก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะที่เบอร์
ครับ ครับ ได้ ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เดี๋ยวพยายามให้อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ยังไงช่วงหน้าก็โทรเข้ามาได้นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ หลากหลายสินค้า Home and Outdoor Living นำเข้าจากต่างประเทศที่ True Value และหนึ่งในสินค้านำเข้าที่เราภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ บันไดปีนฝ้า ผลิตภัณฑ์คุณภาพ top brand จากอเมริกา เวอร์เนอร์ จากห้องใต้หลังคาธรรมดาที่มีพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร บันไดปีนฝ้าเวอร์เนอร์ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของบ้าน เพื่อตรวจซ่อมแซมงานต่างๆ บริเวณฝ้าและห้องใต้หลังคา เพื่อเพิ่มห้องเก็บของบริเวณห้องใต้หลังคา ติดตั้งง่าย แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย และพับเก็บสะดวก ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้บันไดปีนฝ้าเวอร์เนอร์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับบ้านของคุณ บันไดปีนฝ้าเวอร์เนอร์หาซื้อได้ที่ True Value Home and Outdoor Living